ขออนุญาตให้มันไฟสว่างหน่อยครับหน้ามันดำอยู่แล้ว มาเชียงรายนานๆจะได้เห็นหน้าตาว่าวรวุฒิมันหล่อขึ้นกว่าอภิสิทธิ์เยอะก็แล้วกันนะ พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อกี้ได้ฟังอาจารย์ธิดา ก็ชี้แจงแถลงไขกับพี่น้องชาวจังหวัด เชียงรายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องขอตบมือให้ท่านรักษาการประธานนปช.ที่เคลียร์ปัญหาให้กับเราในคืนนี้ ผมก็มานั่งอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย ในขณะที่พี่น้องบางกลุ่มก็ต่อต้านพี่น้องบางกลุ่มก็อยากจะทำงานไอ้ไล่เผด็จการจังแล้วแต่มีคนมาต่อต้านอยู่อาจารย์ธิดาบอกไม่มีปัญหาหรอกเขาต่อต้านเราแต่เขาก็ไปสู้กับเผด็จการเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็สู้ของเราไปเขาก็สู้ของเราไปต่างคนต่างสู้เดี๋ยวเผด็จการก็ตายเองแหละ แม่นี่ได้คำนี้ผมชื่นใจจริงๆ เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปเชียงรายไม่มีคำว่าแตกแยกเพราะคุณก็ทำไปเราก็ทำไปต่างคนต่างทำเดี๋ยวก็ไปเจอกันเองเมื่อถึงเวลาชนะ แค่นี้เองครับไม่มีปัญหาเลยใครทำทำไปเราก็มีใจทำพี่น้องเสื้อแดงเดี๋ยวไปตรงโน้นมั่งเดี๋ยวแดงนี้มั่งเดี๋ยวแดงตรงนั้นมั่งก็แดงเพื่อประชาธิปไตยจะเป็นไรไปไปไหนกูก็ไปได้วะ พี่น้องที่เคารพครับ ผมในฐานะที่เดินทางกับอาจารย์ธิดาเนี่ยเดินมาเป็นปีๆแล้วครับ ผมไม่ได้บอกข้อความกับพี่น้องหลายๆครั้งในขณะที่เพื่อนผมติดคุกหมอเหวนติดคุกมีอาจารย์ธิดาเนี่ยแกอยู่ข้างนอกสู้อยู่เนี่ยครับตบมืออีกครั้งเลยครับนี่หญิงเหล็กจริงๆ ก็คนอื่นติดคุกหมดพี่น้องคงจะจำความกันได้นะ19 พฤษภาที่ผ่านมานั้นไอ้พวกป้านั้นมันได้ยิงไล่ฆ่าไอ้นี่กูจำไว้นะกูไม่ลืมไอ้เขียวๆเอ้ย ส่วนที่มึงช่วยเหลือน้ำท่วมมึงเก่งกูก็ไม่ว่าอะไรกูก็ชื่นชมอยู่แล้วไอ้กัดควันกรอดๆนี่เอาภาษีชาวบ้านแล้วไปเขียนว่าตรงนั้นว่าเป็นของพวกมึงที่ของพวกกูกูไม่เคยพูดสักคำแถมยังมาด่าพวกกูเลยวะ ก็รถของเรารถของคนเสื้อแดงกูจะไปเขียนได้ยังไงวะเป็นของคนเสื้อเหลืองก็คนเสื้อแดงนปชแดงทั้งแผ่นดินนี่เจ้าของอยู่แถวเนี้ยเอาไปให้ใช้มันก็เขียนว่าอย่างนั้นแหละแล้วจะให้เขียนว่ายังไงวะ พอเขียนไปหน่อยด่าว่าเอาสมบัติของหลวงไปแจกให้ชาวบ้านมั่งแล้วมึงมาบริจาคใครอ่ะ มันมาบริจาคใครก็เพราะคนมีใจกุศลมาบริจาคให้รัฐบาลรัฐบาลแจกไม่พอก็วรวุฒิช่วยไปดูที่มีรถกี่คันผมก็อาสาครับพร้อมๆกับพี่น้องชาวเสื้อแดงมาผมขนไปให้และแจกถึงมือทุกคนครับไม่ว่าคนคนนั้นจะเสื้อเหลืองหรือเสื้อไม่เหลืองแจกหมดครับ ทำกันอย่างนี้ครับสุดท้ายด่าอีกที่ไอ้รถทหารไม่เห็นมีใครด่าเลยครับ ที่ไอ้ช่องสามคนเขาบริจาคมาเหมือนกันมึงก็ปั๊มช่องสามได้ไม่เห็นมีใครว่าครับ ก็ผมเป็นข้างสมเป็นช่องสามเหมือนกันกับที่ของนปชแต่ของเราไม่ได้ปั๊มบางทีบอกเขาบริจาคมาเราก็ปั๊มเหมือนกันว่าเดี๋ยวเขาหาว่าไอ้คนเสื้อแดงไม่เคยช่วยเหลือเลย พอที่เอาไปแจกเฉยๆไม่เห็นตานปชมึงก็ด่า ที่เอาไปแจกปั๊มตามนปชมึงก็ว่า เพราะฉะนั้นผมถึงบอกพี่น้องครับไอ้เรื่องช่วยเหลือคนพี่น้องมันแค่จิตอาสาทำดีก็เท่าเดิมครับทำไม่ตายครับพอผิดนิดหน่อยไอ้ฝ่ายตรงข้ามด่าแล้ว ยังไม่ใช่เดินเลยมึงด่าใช่แล้วแต่พี่น้องครับเราตั้งใจจะทำความดีเดินไปข้างหน้าเถอะครับไอ้วัดมันอยู่ข้างหน้าเพื่อเราที่จะทำบุญแล้วพี่มันมีหมาเห่าอยู่ข้างวัดพี่น้องจะไปกัดกับหมาทำไมอะครับ ปล่อยให้หมามันเห่าไปสิครับเราเดินเข้าไปข้างหน้าอย่าไปสนใจหมามันถ้าไปควัดกับหมาแล้วพี่น้องจะได้ไปทำบุญเลยครับ เพราะฉะนั้นคนที่ด่าพวกเราด่าไปเถอะครับไอเราตั้งใจทำความดีมีจิตกุศลทำมันไปเลยครับพี่น้อง ไม่ว่าสิ่งใดจะทำถ้าคิดว่าสิ่งนั้นทำถูกต้องทำดีมีอุดมการณ์แนวคติต่อต้านเผด็จการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยพี่น้องเดินหน้าทำไปเลยครับ พี่น้องเจ้าครับ ไอ้เรื่องน้ำนี่เดี๋ยวหมอเหวงก็ต้องมาพูดเมื่อกี้พี่วิภูก็พูดอาจารย์ธิดาคืนนี้ไม่ได้พูดเรื่องน้ำ ผมก็ต้องพูดหน่อยครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ อย่างวันนี้เราต้องสามัคคีกันไว้มากเชียงรายนี่สสของเราเต็มพื้นที่แล้วยังมามีคนเสื้อแดงน้อยนิดเดียวอายอุดรเขานะครับ นี่วันนี้มาแค่นี้ผมยังอายนะครับ เพราะคนเสื้อแดงที่นี่มันเยอะและสสมากมายน่าจะมาเป็นแสนนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับเพราะผมรู้ภูมิประเทศของเชียงรายดีกว่าจะมาทีก็10 กว่ากิโล100 โลข้ามภูเขามามันอันตรายไม่ต้องมาหรอกครับเวลาไม่ต้องมาที่นี่แล้วคอยฟังข่าวว่าวรวุฒิพูดอะไรเดี๋ยวเพื่อนโทรไปบอกเองแหละครับ ผมรู้นะครับว่ามีคนใจจดใจจ่ออยู่เวทีนี้อย่างน้อยๆไม่ต่ำจากหลายแสนคนในคืนนี้ เพราะคนเชียงรายเป็นคนเสื้อแดงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นผมจำเป็นจะต้องบอกกับพี่น้องว่าวันนี้เราต้องสามัคคีกันไว้ พี่น้องคงจะจำความกันได้นะครับตั้งแต่มีการยึดอำนาจวันที่19 กันยายน 49 กฎเกณฑ์กติกามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทางประชาธิปไตยมั่งไหมครับ ไม่มีครับเพราะมึงยึดอำนาจตรงปั๊บมึงก็ฉีกรัฐธรรมนูญปุ๊บเสร็จแล้วมึงก็ตั้งกฎเกณฑ์กติกาต่างๆนั่นแหละครับผลพวงของพวกเผด็จการตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เรายังใช้กฎหมายบ้าๆนั่นอยู่เลยครับ ทำไมผมถึงบอกว่าบ้าก็มันเป็นผวงของพวกรัฐบาลที่มันมาจากยึดอำนาจครับ และยังไม่ได้แก้ไขมีแก้ไขอยู่ 2-3 มาตราจากเลือกตั้งเป็นพวงใหญ่กลายเป็นพวงเล็กนะครับ แค่นั้นเองครับอย่างอื่นไม่มีอะไรแก้ไขเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจนะครับเรื่องน้ำวันนี้ หลายๆคนบอกไว้แล้วน้ำมากน้ำน้อยน้ำตรงไหนก่อนน้ำตรงไหนหลัง เดี๋ยวหลังน้ำลดจะได้รู้แล้วว่าเข้มันมีกี่ตัวที่ขวางคลอง จะได้รู้ครับพี่น้องครับ แต่ในวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องดูดิครับมีโทษใครบ้างไหม ไม่มีครับแต่ถ้าเป็นนายอภิสิทธิ์วันนี้นู่นมันโทษไปถึงทักษิณชินวัตรนะครับ ส่วนคุณยิ่งลักษณ์ไม่เคยโทษใครมุ่งหน้าแก้ไขปัญหาอย่างเดียวและก็ไม่เคยสนใจด้วยว่าเอ๊ะน้ำมามากไอ้พวกมันบ้าคอยปิดน้ำไว้แล้วคอยปล่อยทำลายเราหรือเปล่าไม่เคยพูดแม้แต่คำเดียว เดี๋ยวครับรับตังค์ก่อนครับพูดดีเกิน นี่ไม่ได้ให้ผมนะครับขอบริจาคนะครับ เดี๋ยวค่อยอ่านครับ เห็นไหมครับคุณยิ่งลักษณ์ไม่เคยสนใจเลยว่าจะโทษใครแต่วันนี้รับปัญหาแล้วไปแก้ไขส่วนแก้ไขหามรุ่งหามค่ำไอ้พวกหมาบ้าในพรรคประชาธิปัตย์มันยังว่าไอ้นอนไม่เคยตื่นเลยอ่ะ ก็ด่าหาว่าพรรคเพื่อไทยคุณยิ่งลักษณ์ไปอยู่ที่ไหน ตื่นตี 4 ตี 5หรือเปล่าเห็นไหมครับเขามาว่าอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ใส่ร้ายป้ายสีเดี๋ยวคนเสื้อแดงเอาของไปอมบ้างเดี๋ยวก็ใส่ร้ายป้ายสีคนเสื้อแดงเอาของไปแจกว่าเป็นของตัวเองบ้างเดี๋ยวก็กักของไว้บ้าง แล้วถามจริงๆเถอะครับนนทบุรีปทุมธานี คนเสื้อแดงจะมีสักแค่ไหนครับ ในเมื่อสสนนทบุรีกับปทุมธานีเพื่อไทยทั้งนั้นและคนเสื้อแดงเลือกทั้งนั้นและคนเสื้อแดงมากมายขนาดนั้น เวลาเดือดร้อนคนเสื้อแดงเดือดร้อนมากกว่าคนอื่นครับ และเวลาไปแจกเนี่ยครับคนเสื้อแดงครับโทรมาก่อนคุณวรวุฒิอาจารย์ธิดามาช่วยหนูทีไม่มีข้าราชการคนไหนเข้าไปหาเลย เราก็ต้องจัดแจงสิครับหาของไปแจกอีกพอไปแจกปั๊บอ้อยคนเสื้อสีแดงนะครับแต่เขาไปแจกในหมู่บ้านเป็นร้อยร้อยคนผมไม่ได้นับหรอกครับว่าในหมู่บ้านนั้นมีเสื้อเหลืองกี่คนเสื้อแดงกี่คนเสื้อเขียวกี่คนเสื้ออะไรกี่คนแจกหมดทุกครอบครัวแล้วอย่างนี้ไม่ดีอีกเหรอครับ แล้วถ้าอาจารย์ธิดาไม่ช่วยพวกผมไม่ช่วยหมอเหวงไม่ช่วยรังสีไม่ช่วยใครต่อใครไม่ช่วยป่านนี้พี่น้องด่ารัฐบาลกันระงมแล้วครับ นี่ฝั่งตะวันตกพี่เจ๋งไปตั้งเต็นท์เพื่อจะรับของบริจาคมันหาว่าคุณเจ๋งอมอีกแล้วพี่น้องคุณวิ ทั้งที่มาปั๊บแจกปุ๊บมาปั๊บแจกปุ๊บไม่มีใครคิดอมหรอกครับถ้าอมมันบาป อมนั่นมันอมของหลวงอมของที่เขาทำบุญมามันบาปพี่น้องครับไอเราชาวพุทธ เรามีจิตอาสาขนาดนี้อุตส่าห์ไปตั้งรับขนาดนี้และตั้งรับเพื่อจะมาอมบ้าแล้วครับถ้าพวกมึงไม่แน่มือไม่เท้ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำแถมยังเอาลิ้นราน้ำเน่าอีกต่างหากครับ นี่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับพี่น้องที่เคารพเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกกับพี่น้องว่าวันนี้เราต้องสามัคคี พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ การยึดอำนาจใช้ปืนใช้อาวุธทั่วโลกเขารู้ทั่วโลกเขาไม่ยอมรับว่าเป็นเผด็จการแน่นอนมันเคยทำกันมาแล้วและเสียหายกันมาแล้วแต่ภัยธรรมชาติครั้งนี้สิครับถ้าเขาเป็นการวางแผนไว้ก่อนเพื่อทำลายรัฐบาลชุดนี้เข้าล็อกเลยนะครับ ทำลายยังไงครับในเวลานี้ ทำลายบอกว่ารัฐบาลแก้ไขปัญหาไม่ได้สื่อต่างๆโพลต่างๆก็ออกมาแล้วครับพยายามทับถมกันใหญ่โต ยิ่งลักษณ์ไปทำงานที่ไหนไม่ออกสื่ออภิสิทธิ์ไปเดินสัมภาษณ์ลุยน้ำเป็นชั่วโมงมันยังทำกันเลยครับ นี่เป็นการใส่ร้ายป้ายสี ปลุกระดมมวลชนกำลังทำแล้วครับพี่น้องที่เคารพ ว่าที่นั่นข้าวยากหมากแพงวันก่อนที่ภูเก็ต พี่น้องพวกผมโทรมาบอกคุณวรุษช่วยตรวจสอบดูสิว่า ไอ้ข้าวยากหมากแพงที่ว่านั้นมันจริงหรือไม่เพราะที่ภูเก็ตคนแห่ไปซื้อกันมากมายใน coffee shop หรือใน store ที่เขาขายของแห่ไปซื้อครับเพราะมีคนไปบอกว่าเฮ้ยนี่ไปซื้อนะกรุงเทพมหานครของขาดแคลนเมื่อของขาดแคลนเดี๋ยวที่นี่มันก็ขาดไปด้วยคนก็แห่กันไปซื้อแล้วครับมันภาวะอย่างนี้ทำให้คน ไปซื้อของแย่งชิงกันตบตีกันนี่เป็นสิ่งที่จะต้องทำให้จลาจลนะครับสิ่งนี้พี่น้องชาวเสื้อแดงต้องระวังไว้ให้ดีเมื่อจลาจลอะไรเกิดขึ้นครับ เมื่อมันจลาจลตบตีวิ่งชิงวิ่งราวบ้านเมืองวุ่นวายทหารก็เข้ามาอีกครับ ในขณะที่ทหารเข้ามาอย่างนี้พี่น้องคิดว่าเข้ามาได้ดีไหมดีสิครับเพราะตอนนี้ทหารพลทหารมันยอมลุยน้ำอยู่สี่แยกแล้วครับพี่น้องครับเพื่อจับภาพว่าให้เขาชมว่าทหารทำงานดีทำงานเก่งครับ เห็นไหมครับคือเข้าล็อกทุกอย่างครับพี่น้องที่เคารพเพราะฉะนั้นคุณจะมาไม้ไหนอย่างไรคนเสื้อแดงรู้และเข้าใจทุกอย่างครับ วันนี้เรารู้หมดครับ คุณจะใช้สถานการณ์น้ำนี่มาปฏิวัติล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ดูสิครับพี่น้องที่เคารพอย่างที่ผมบอกครับ ไอ้น้ำท่วมครั้งนี้มันไม่มีปัญหาหรอกครับแต่น้ำท่วมครั้งนี้มันมีสัตว์แปลกๆเข้ามามากมายอย่างแรกๆพี่น้องเคยรู้ไหมครับน้ำท่วมครั้งนี้มันมีไอ้เข้ขวางคลองอยู่ครับ ไอ้เข้ตัวแรกใครครับพี่น้องครับ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเอาว่าแถลงนโยบายวันที่25 สิงหาครับ พอแถลงนโยบายวันที่25นั่นคือเป็นวันที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับแถลงนโยบายเสร็จวันที่26คุณยิ่งลักษณ์มาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแล้วเอาของมาแจกชาวบ้านที่สุโขทัยแล้วเห็นไหมครับ จำได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นน้ำมันมาตั้งแต่ก่อนที่คุณยิ่งลักษณ์จะรับตำแหน่งมีอำนาจอีกครับ แต่ไอ้พวกเข้ขวางคลองพี่น้องครับเพราะไอ้เข้ขวางคลองเนี่ยครับ พอเข้าไปปั๊บข้าราชการประจำนี่คือเข้ขวางคลองตัวแรก พี่น้องก็คงเข้าใจนะครับมหาดไทยนี่ครับตอนหน้านี้ที่คุณยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกรัฐบาลยิ่งลักษณ์จะเข้ามาบริหารประเทศมีพรรค ภูมิใจตาย ที่ดูแลกระทรวงมหาดไทย โยกย้ายผู้ว่าจัดตั้งผู้ว่าทั่วประเทศ แล้วในจังหวัดที่น้ำท่วมพี่น้องคิดดูสิครับ ว่าข้าราชการพวกนี้มันยังเป็นลูกน้องภูมิใจไทยอยู่มันก็ซอยเท้าอยู่กับที่มันกลายเป็นเข้ขวางคลองตัวแรกนั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็ดูสิครับเวลาน้ำท่วมผู้ว่าแต่ละจังหวัดมันเคยกระดิกมั้งไหมนายอำเภอแต่ละอำเภอมันรู้มั้งไหมว่าบ้านไหนน้ำท่วมบ้างตรงไหนมีปัญหาอย่างไรชาวบ้านเดือดร้อนไหนถ้ามึงรู้ปัญหาแล้วทำไมมึงไม่ทำมึงไม่แก้ไขปัญหาวิ่งเข้าไปหาสปปแก้ไขปัญหาให้กับรัฐบาลสิครับ แต่นี่ไปไหนหมดหายไปไหนหมด สุดท้ายต้องตายเป็นตะกรวดพี่น้องเห็นไหมปทุมธานีผู้ว่าคนแรกเห็นไหมครับเพราะมึงกลายเป็นเข้ขวางคลองไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ที่รัฐบาลสั่งมันก็เลยต้องไปอยู่ในกรุไงครับ ก็เอาอย่างนั้นครับนี่คือเข้ขวางคลองตัวที่หนึ่งส่วนเข้ขวางคลองตัวที่สองน้ำมันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ที่ต่ำอยู่ตรงไหนครับจากเหนือ ใต้เขื่อนลงไปสันเขื่อนลงไปเสร็จลงสู่อ่าวไทย มันก็ไหลไปเรื่อยครับนครสวรรค์สุโขทัย สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีฝั่งตะวันออกก็ฉะเชิงเทราปราจีนไปนู่นแล้วก็ลงอ่าวไทย สุดท้ายตรงไหนครับที่ต่ำสุดก็คือกรุงเทพมหานคร ไอ้เข้ขวางคลองตัวหลังตัวแรกๆก็คือข้าราชการผู้ว่านายอำเภอก็ว่ากันไปแล้วไอ้เข้ตัวใหญ่ที่มันอยู่กรุงเทพพี่น้องเวลานี้มันพยายามกักน้ำไม่ไหลไปทางนั้นไม่ไหลแบบนี้พยายามทำทุกอย่างนั่นแหละเข้ขวางคลองตัวใหญ่อยู่กรุงเทพมหานคร ก็พี่น้องดูสิครับ หลายหลายคนบอกคุณวรุษคุณไปดูสิว่าคลองมหาสวัสดิ์เป็นอย่างไรเวลาเขาผันน้ำน้ำเหนือคลองมากแต่น้ำท้ายคลองแห้งแล้วมันจะเป็นผันน้ำลงอ่าวไทยได้ยังไงครับในเมื่อข้างบนมากไอ้ตรงนี้น้อยยังแห้งอยู่น้ำมันไม่ไปเป็นระบบ เหมือนกับรัฐบาลหลายหลายคน ฝ่ายกระทรวงเกษตรไปบอกครับพอบอกว่าเปิดประตูน้ำคุณยิ่งลักษณ์ไปตรวจดูมันก็เปิดพอคุณยิ่งลักษณ์มันก็ปิดเหมือนเดิมแล้วน้ำมันจ่ายถ่ายเทได้ยังไงครับนี่แหละครับคือเข้กรุงเทพมหานคร ส่วนเข้ตัวที่สามก็อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์นะครับพี่น้องครับ ไอ้เข้พวกนี้มือไม่พายเอาเท้าราน้ำแถมยังเอาลิ้นเลียน้ำเน่าอยู่อย่างที่ผมว่า สิ่งที่มันทำอย่างนี้ก็เพราะอะไรครับพยายามใส่ร้ายป้ายสีปลุกระดมยุยงปลุกปั่น ให้กับรัฐบาลตลอดเวลานี่นำซ้ำยังด่าเสื้อแดงด่ารัฐบาลไม่หยุดหย่อน ผมบอกตรงๆเถอะครับ ไอ้น้ำท่วมมันไม่ได้เลือกนะครับว่าไปท่วมเฉพาะบ้านคนเสื้อแดง ว่าให้ไปท่วมเฉพาะบ้านคนเสื้อสีเหลืองว่าให้ไปท่วมเฉพาะบ้านตรงนั้นบ้านตรงนี้ไอ้น้ำมันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำบ้านใครๆมันไม่เลือกหรอกครับมันท่วมหมดเลยครับบ้านหมอเหวงท่วมเพียงคอเลยครับ บ้านคุณจตุพรผมถามว่าถึงไหนถึงไหนเขาบอกว่ายังไม่ถึงหรอกยังไม่ถึงคอ บ้านคุณวีระก็เหมือนกันครับแค่คอแค่เอวกันทั้งนั้นก็ท่วมหมดครับบ้านคุณนายกทักษิณก็ท่วมเหมือนกันมันท่วมไม่เลือกไม่ว่ายากดีมีจนยังไงมันท่วมไม่เลือกเลยไอ้น้องน้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาน้ำมันไหลลงสู่ที่ต่ำแต่คนพวกนี้มันด่าได้ด่าดีไอ้เข้พวกนี้มันก็อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญ พี่น้องครับมันมีอยู่เรื่องที่ผมจะต้องบอกกับพี่น้อง พี่น้องครับถ้าพี่น้องมีบ่อน้ำสักบ่อหนึ่งไว้ดื่มไว้กิน สุดท้ายตรงเนี้ยพี่น้องครับน้ำมันมามากมาย จมน้ำแล้วของพี่น้องแค่คอถ้าพี่น้องไม่มีน้ำกินน่ะ พี่น้องคิดว่าคงตายไหมครับ ตายไหมครับ แล้วพี่น้องถ้ามีบ่อน้ำไว้บ่อหนึ่งไว้สำหรับกินน่ะพี่น้องต้องปกป้องใช่ไหมครับอย่าให้น้ำเน่าเข้าไปในบ่อใช่ไหมครับพี่น้องครับต้องทำอย่างนั้นใช่ไหมถ้าเป็นคนพื้นที่ และพี่น้องดูสิครับคลองประปา มีคนมาทำผนังกั้นน้ำอย่าให้น้ำเข้าไปในคลองประปาและน้ำเน่าอ่ะถ้าคนในพื้นที่มันจะทำได้ยังไงครับพี่น้องเพราะมันจะกินน้ำตรงนั้น นี่แสดงให้เห็นว่ามันจะต้องมีกระบวนการทำลายเพื่อให้เกิดการจลาจลให้คน10 ล้านคนไม่ได้กินน้ำประปาที่ทำครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับคือกระบวนการที่จะล้มรัฐบาลทำให้เกิดการจลาจลเพราะฉะนั้นผมจำเป็นจะต้องมาบอกกับพี่น้องในที่นี้ว่า เมื่อน้ำท่วมมันมีเข้ก็ต้องเตรียมตัวดูเข้แล้วเรากระจัดเป็นชาละวันให้ไปทำลายเข้กันดีกว่าครับพี่น้องครับ มันมีเข้หลายตัว แล้วเราก็ต้องรวมพลังกันไว้อย่างนี้ได้ข่าวอย่างนี้ทันทีลุกฮือกันเลยพี่น้องอย่าไปสนใจ รัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลของประชาชนที่คนทั้งประเทศเลือกมา15 กับ 15 ล้าน 7 แสนเสียงเพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์อย่างไรเสียก็ดีกว่านายอภิสิทธิ์แน่นอนครับพี่น้องครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตอนน้ำท่วมพี่น้องดูนี่มันไปทะเลาะกับสุรยุทธ์โนครับ คุณยิ่งลักษณ์ไม่เคยทะเลาะเลยแม้ชมเชยด้วยซ้ำไปแต่นายอภิสิทธิ์แก้ไขปัญหาต้วมเตี้ยมนั่นเป็นชายแท้ๆแต่คุณยิ่งลักษณ์เป็นหญิงสู้นะครับหญิงเหล็กครับ มาที่นี่เดี๋ยวหาว่าชมพวกกันเองถ้าไม่ชมพวกเดียวกันเองเลยจะชมพวกใครล่ะวะ เอาละพี่น้องครับเดี๋ยวยังมีท่านนายแพทย์เหวงและอาจารย์ธิดาก็พอพูดกันหอมปากหอมคอให้รู้ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองในภายภาคหน้าเรายังไม่ชนะนะครับ ไม่ใช่ว่าเราได้รัฐบาลเป็นของประชาชนแล้วเราพอใจกับรัฐบาลเพื่อไทยแล้ว เรามาทะเลาะกันดีกว่าชิงดีชิงเด่นกันในจังหวัดดีกว่าเป็นใหญ่กันดีกว่าเลือกนายกอบตเอาของกูดีกว่าอย่าทำเลยครับ ขอร้องเถอะครับ เราเดินไปข้างหน้าถ้าดีจริงพี่น้องเลือกเองแหละเชื่อผมเถอะ ถ้ามีวาสนาและบารมีได้เป็นเองแหละสสได้เป็นเองแหละนายกอบจได้เป็นเองแหละครับนายกอบต มันอยู่ที่ศักดิ์ศรีและบารมีของคนคนนั้นถ้าถึงเมื่อไหร่เขาก็จับไปวางและเป็นเองครับ ดูอย่างคุณยิ่งลักษณ์ใครจะเชื่อล่ะครับว่าอยู่วันดีคืนดีเธอไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเขามีบารมีเพียบพร้อมครับ เขาไม่ได้ใฝ่ฝันเลยนะครับ วันนี้นายวรวุฒิก็เหมือนกันแหละครับไม่มีที่จะมาจับว่าเป็นโฆษกนปชนายวรวุฒิก็ไม่ต้องการแต่อยู่ๆอาจารย์ธิดาและพวกพ้องเขาจับมาเพราะนายวรวุฒิเขา พี่น้องเอ็นดูครับ พูดจาก็ไม่ใช่รู้เรื่องนะเนี่ย พูดมาหลายปีแล้วยังติดติดขัดขัดอยู่แต่วรวุฒิตัวจริงมันก็ต้องอย่างนี้ไม่ติดขัดบ้างไม่ผิดบ้างไม่ใช่วรวุฒินะครับ เอาละครับพี่น้องขอให้พี่น้องมีความสุขกันมากๆแล้วเราจะตั้งหน้าตั้งตาเดินสู้กันต่อไปจนกว่าประเทศนี้ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินมีอีกเรื่องที่ผมจะต้องบอกพี่น้อง ผมคิดอยู่ตลอดเวลาพูดจาพูดคุยกับหมอเหวงและอาจารย์ธิดาปรึกษาหารือว่าอาจารย์ครับหมอเหวงครับ เราจะทำอย่างไรเนี่ย ตั้งแต่นี้ต่อไปให้ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เมื่อประชาชนไปติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆไม่ว่าโรงพักที่ว่าการอำเภอ ศาลาว่าการติดต่อศาลต่างๆให้ข้าราชการเหล่านั้นเวลาพี่น้องขึ้นมาแล้วไหว้ให้รู้ว่านี่คือผู้มีพระคุณเป็นนายจ้างของพวกกู ผมต้องการอย่างนั้นจริงๆครับพี่น้องครับโดยใจจริง พี่น้องตาสีตาสายายมียายมาเวลาขึ้นไปโรงพักแล้วเนี่ยให้ตำรวจกราบอ่ะให้รู้ว่านี่คือนายจ้างอ่ะ เราต้องคิดเราต้องทำนั้นนี่คือเรื่องใหญ่ถ้าทำได้อย่างนี้ประเทศไทยจะต้องเป็นใหญ่ในที่นี้แน่นอนครับ เพราะเมื่อประชาชนเป็นใหญ่เรื่องประชาธิปไตยมันก็ตามมามันเป็นสิ่งสำคัญนี่คิดไว้นะครับแต่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรหาแผนไหนหากฎหมายอย่างไรมากำกับดูแลให้ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินให้ได้ เราไม่ให้พวกอำมาตย์มากดขี่ข่มเหงเรากันอีกต่อไปถูกต้องไหมครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องขอพี่น้องมีความสุขผมพูดมากแล้วเดี๋ยวเกิดพูดมากไปกว่านี้อาจจะติดคุกก็ได้ช่วงนี้รอดคุกมาหลายครั้งแล้วครับ ผมนี่หมายจับก็ไม่มีหมายเรียกก็ไม่มีมีแต่หมายหัวอยู่บ้างนะครับบางครั้งบางคราวเอาละครับขอพี่น้องมีความสวัสดีครับ
ครับพี่น้องเป็นไงครับ มันไหมครับ โอ้โหได้ข้อมูลดีๆไหมครับ เอาปรบมือขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงก่อนที่จะถึงสำคัญนะครับ ขอเชิญ